如果开心你就跟我拍拍手หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน 如果开心你就跟我拍拍手หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน 如果感到幸福你就跟我跺跺脚ตุ้งตุ้งหากว่าเรากำลังมีความสุขจงกระทืบเท้าพลันตึงตึง如果开心你就跟我大声喊哈哈หากว่าเรากำลังสบายจง ส่งเสียงดังฮ่าฮ่า如果感到幸福你就跟我摇摇摇หากว่าเรากำลังมีความสุขจงส่ายเอวพลัน 星期四ค่ะสวัสดีวันพฤหัสบดีค่ะ วันนี้มากับเพลงชื่อว่า 如果开心就跟我如果开心你就跟我拍拍手หากพวกเราสบายจงปรบมือพลันเพลงนี้คุ้นไหมคะ เคยได้ยินเนาะ เวลาเขียนพินก็เขียน ว่า R U เสียงสอง G U O เสียงสามอ่านว่า如果开心 K A I เสียงหนึ่ง S I N เสียงหนึ่ง开心สบาย คำว่า如果คือหากนะ หากหรือถ้าเงี้ย如果开心你 N I เสียงสาม你就 J I U เสียงสี่就跟 G E N เสียงหนึ่ง跟我 W O เสียงสาม我拍拍手 P A I เสียงหนึ่ง P A I เสียงหนึ่ง S H O U เสียงสาม拍拍手ปรบมือ หากเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน ทีนี้พอเข้าเนื้อเพลงเขาก็ร้องเหมือนเดิมใช่ไหมคะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน如果开心你就跟我拍拍手ก็ร้องสองรอบนะ如果开心你就跟我拍拍手หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีความสุขจงกระทืบเท้าพลัน如果感到幸福你就跟我跺跺脚动动如果ก็เหมือนเดิมเขียนว่า R U เสียงสอง R U เสียงสอง G O เสียงสาม如果感到 G A N เสียงสาม D A O เสียงสี่感到幸福 X I N G เสียงสี่ F U เสียงสอง幸福你 N I เสียงสามจิ้ว J I U เสียงสี่เกิน G E N เสียงหนึ่งวัว W O เสียงสาม ตั๋วตั๋วเจียว D U O เสียงสาม D U O เสียงสาม J I A O เสียงสามตั๋วตั๋วเจียวแล้วก็ตรงนี้เสียงตุ้งตุ้ง D O N G เสียงหนึ่ง D O N G หากว่าเรากำลังมีความสุขจงกระทืบเท้าพลัน ตุ้งตึ้ง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง ฮ่าฮ่า 如果开心你就跟我大声喊ฮ่าฮ่า ก็เขียนพินอินว่า 如果 R U เสียงสอง G U O เสียงสาม 开心 K A I เสียงหนึ่ง X I N เสียงหนึ่ง 开心你 N I เสียงสามจิ้ว J U J I U เสียงสี่ จิ้ว跟我 G E N เสียงหนึ่ง W O เสียงสาม跟我大声喊大声ก็เขียนพิมพ์ว่า D A เสียงสี่ H H E N G เสียงหนึ่ง แล้วก็ H A N เสียงสามหันคือตะโกน เสียงดังก็คือ大声ห้าห้า H A H A ห้าห้า เสร็จแล้วประโยคสุดท้ายก็บอกว่า หากว่าเรากำลังมีความสุขจงส่ายเอวพลัน 如果开心如果感到幸福你就跟我摇摇摇 R U เสียงสอง G U O เสียงสาม G A N เสียงสาม D A O เสียงสี่ S I N G เสียงสี่ F U เสียงสองกัน 如果感到幸福你 N I เสียงสามจิ้ว J I U เสียงสี่ G E N เสียงหนึ่งเกินว W O เสียงสาม แล้วก็ เหยาเหยาเหยา Y A O เสียงสองอ่านว่าเหยา Y A O เสียงสองอ่านว่าเหยาเยา Y A O เสียงหนึ่งเยา เหยาเหยาเหยาก็คือส่ายเอวแบบนี้นะ อืม หากว่าเรากำลังมีความสุขจงส่ายเอวพลัน จบแล้วเพลงนี้มาร้องกันใหม่อีกทีนะนะ อยู่กับใครสิ你就跟我拍拍手 อยู่กับใครสิ你就跟我拍拍手 อ่ะลืมร้องภาษาไทยใช่ไหมหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลันปึ้งตึ้งหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลันตึ้งตึ้งหากว่าเรากำลังมีความสุขจงกระทืบเท้าพลัน 如果感到幸福你就跟我跺跺脚 如果开心你就跟我大声喊哈哈อยู่หากว่าเรากำลังมีความสุขจงส่งเสียงดังฮ่าฮ่า หากว่าเรากำลังมีความสุขจงส่ายเอวพลัน如果感到幸福你就跟我摇摇摇อืมโอเคค่ะจบเพลงหากพวกเรากำลังมีความสุขจงปรบมือพลันแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมและฟังนะคะขอหวังว่าทุกคนจะถูกใจสนุกกับเพลงนี้ด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย